ไปครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านไปหาหอยหรือไปงมหอยด้วยกันนะครับไปดูบรรยากาศริมคลองครับ บรรยากาศจะดีขนาดไหนกลางทุ่งกลางนานะครับ บรรยากาศจะ สวยงามนะหอยเราจะได้เยอะขนาดไหนรอดูกัน
นี่ต้อง นี่ต้องการยูทูบเบอร์ยังไงไอ้นะไอ้พอยิ้มอะ
เออ
ยิ้มกับไอ้ โบอะไรนะ โบยชิ
คนทำมากินมันเคยได้
โอ้ย
คนทำมากินเนี่ยถ่ายตามสเบียเธอเนี่ยยิงก็ถ่ายแต่ก็ได้ นี่นะครับ ทำเลของเรา คลองนะครับ ถึงแล้ว
จะได้มาเจอคนงามไม่รู้ว่าลูกสาวใครก็น่ารักจังว่า
นี่นะครับทำเลที่เรามานะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมางมหอยนะวันนี้ แดดค่อนข้างร้อนนะครับ มากับเซียนเจินครับท่านเดิมครับ นี่ครับให้ดูหน้าเซียนเจินคงจะจำกันได้ครับเนี่ยครับ
สวัสดีครับชาวโลก
เ <laughs> เซียนเจินวันพีชครับฉายาใหม่เขา ดูอุปกรณ์เราครับ วันนี้เอาอะไรมาบ้าง กระมังครับกับ นี่ครับเต็นท์ไปเอา เต็นท์มากางครับร้อน
เดี๋ยวแห่มาดัง
เดี๋ยวมีคนเอาแหตามมา จอตราปะ ปลาชุดอะไร
จับแล้วนะ
ตรงนี้ครับเจ้าเจริญมากครับก็คือหอยเยอะ
โอ้โห
จะเจินลงไปแล้วครับ
ตายเว้ย
ลึกไหมลูกพี่
ที่นี่แหละ
โอ้ยไม่ลึกเว้ย
โอ้ เดี๋ยวจะให้ดูผลงาน ครั้งแรก
เดี๋ยวให้จ่าเจินโชว์กันครับว่า สิ่งที่คุยมาตลอดหลายสัปดาห์ครับว่าหอยเยอะมากครับคลองนี้
จริงไม่ได้โม้
มันจะมีจริงหรือเปล่าครับ ช่วยลุ้นช่วยลุ้นหน่อย
เออไม่ได้โม้ ได้แล้วเนี่ย นี่
เฮ้ย
นี่ด้วย
เชอรี่ด้วยหอยจุ๊บด้วยครับ ใสๆเดี๋ยวผมลงด้วยครับ
หลายตัวเลย
สักแวยังเอาเดิมหมดวันนี้
เอิ่ม เลย
พลิกว่ะ
ลา
เออ เออ โอ้โหจะรันเจ็บเพลทหน่อย
น้องซีเลยที่เรา เลยใส่
บรรยากาศ เมืองเกลือเลย มาอยู่สไลด์มือไหมนะ
หลังมีหมดร้อย เป็นนี้ไม่ตรงมา
เออวะ
อะไรไป
หอยกลมครับหอยกลมหอยกลมคือชาวไอ้วะหอยกาบหอยกาบ
ผมตัวลงทมเลย
บ้านผมเรียกหอยกลมนะครับสุรินทร์นะครับ เซียนเจินเซียนเจิน ลงไปไม่ถึงห้านาทีครับ ได้หอยมาสามยี่ห้อแล้ว
เฮ้ยกระโดดเลย ไปเลย
เออจะรอนตีนวะ
ล้อมเลย รีนี่ก่อยังไง มุดปลามุด
นี่ครับดูใกล้ เยอะอยู่ อากาศร้อนมากครับเล่นน้ำเย็นฉ่ำ
ใช่เลยจับ
เออ
ผมว่าเจ้า
เจ้านี่อยู่ตัวกัดโปะพัดเลย ผัดหอยจุ๊บ เออบรรยากาศ เดาว่าจะนับ
นี่เนาะ
เออจอได้
แต่
ยูทูบเบอร์
ตามเลยนะมันต้องยืนเรียนดูสิ
ยูทูบเบอร์ท่าน นี่ครับ ภาพ หลังจากงมหอยเสร็จ เป็นอย่างนี้แล้วครับ งมประมาณสองชั่วโมงครับ มาดูผลงานกัน นี่ครับ สองชั่วโมงของเรา ครับดูกันชัดๆครับหนึ่งกะละมังครับ จ้าเจน นี่ครับบรรยากาศครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เสียนเจนครับ
เยอะเลยครับหอยครับ มีทั้ง หอยจุ๊บหอยใหญ่หอยเล็กมีหมดครับ
ใหญ่เล็กไม่หมดครับ
หอยเชอรี่
ใช่ครับ เดี๋ยวเรารอดูกันครับเดี๋ยวเอาหอยนี่ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็แยกแล้วก็เดี๋ยว ทำข้าว
ฝากติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
เออเมนเมนูอะไรบ้างครับคุณเจนวันนี้
เป็น ก็จะมี ผัดนะผัด
ผัดอะไร
ไอ้ผัดใส่อะไรนะ
ผัดหอยลายบ่
เออหอยลายเออ
หรือหอยจุ๊บ หอยลายเดี๋ยวเอาไปผัดใส่นั่นก็ได้ครับใบโหระพา
โหระพาครับ
แล้วก็หอยจุ๊บเดี๋ยวล้างตัดดูดต้มเป็นแกงขี้เหล็ก
ได้หลายเมนูครับ
แล้วก็หอยเชอรี่เดี๋ยวเรา ลาบเนาะ
ลาบลาบ
ลาบใส่มดแดง
ลาบไข่มดแดงครับสูตรอีสานบ้านเราครับ
โอเคครับเดี๋ยว
ใจคิว
รอดูครับว่าตอนทำจะออกมาหน้าตา
อ่า
น่าทานขนาดไหนแล้วก็อร่อยแน่นอนครับ
ได้
ฝากด้วยนะครับไอ้หนุ่มวันพีชครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ
โอเค